ณ ริมแม่น้ำในป่าใหญ่ น้องหอมแดง ฮิปโปตัวน้อยที่รักการผจญภัย ได้เกิดไอเดียใหม่ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวศรีสะเกษ เมืองที่ทั้งสวย ทั้งอร่อย และมีเรื่องราวมากมายรอเราอยู่ เพื่อนๆ ทั้งกระรอกน้อย กระต่ายป่า และนกน้อย ส่งเสียงเชียร์พร้อมออกเดินทางไปกัน น้องหอมแดงพาเพื่อนๆ มาถึงเขาพระวิหาร ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูง ทุกคนต่างทึ่งในความสวยงามของวิวที่มองออกไปไกลสุดสายตาน้องหอมแดงที่นี่เป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากเลยนะ และยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธศาสนาด้วย เพื่อนๆ ต่างพนมมือไหว้พระด้วยความเคารพ พร้อมฟังเรื่องราวที่น้องหอมแดงเล่าอย่างตั้งใจ รุ่งเช้าวันใหม่ น้องหอมแดงพาเพื่อนๆ มายังผามออีแดง น้องหอมแดงบอกกับเพื่อนๆว่าตอนเช้าตรงนี้จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย แถมบางวันยังมีทะเลหมอกอีกด้วยนะแสงแรกของพระอาทิตย์แต่ยอดเขา ทุกคนมองดูด้วยความตื่นตาตื่นใจ นกน้อยบินโฉบผ่าน ท้องฟ้าสีทองตัดกับขอบภูเขาอย่างสวยงาม ถึงเวลาเติมพลัง น้องหอมแดงพาเพื่อนๆ ไปตลาดท้องถิ่นของศรีสะเกษ น้องหอมแดงเชิญชวนเพื่อนๆมาชิมส้มตำหอยเชอรี่กันเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะ เพื่อนๆ ลองชิมส้มตำรสแซ่บ ลาบปลาดุก และขนมไทยอย่างข้าวเหนียวมะม่วง ทุกคนต่างหัวเราะและชมว่าอาหารอร่อยมาก จุดหมายสุดท้ายคือ ปราสาทกำแพงใหญ่ สถาปัตยกรรมแบบเขมรโบราณที่งดงาม น้องหอมแดงเล่าให้เพื่อนฟังว่าปราสาทนี้สร้างในสมัยขอม เป็นผลงานที่สะท้อนถึงความสามารถของชาวอีสานในอดีต เพื่อนๆ มองดูลวดลายที่แกะสลักอย่างละเอียด พวกเขาถ่ายรูปเก็บความทรงจำไว้อย่างสนุกสนาน น้องหอมแดงและเพื่อนๆ กลับมาที่ริมแม่น้ำพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความประทับใจ ศรีสะเกษมีทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และอาหารอร่อยๆ ถ้าเพื่อนๆ มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ ทุกคนส่งเสียงเชียร์ ก่อนจะแยกย้ายกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม